สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 มกราคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับในเดือนมกราคม EP หลังนะครับใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับพยายามส่งข้อความไปหาเขาไหมครับพยายามเหมือนกับทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าแก้ไขความสัมพันธ์ในสถานการณ์ต่างๆในตอนนี้พอไพ่ตอนนี้เหมือนกับ Three of Swords เข้ามาหรือไพ่3ดาบครับเปรียบเสมือนกับฝนมันกำลังตกเห็นไหมครับแล้วเหมือนดาบเนี่ยมันถูกปักที่หัวใจอ่ะเราอยากจะบอกเขารู้ให้รู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเสียใจเราเจ็บปวดกับการที่เรารักใครสักคนหนึ่งอย่างมากเลยที่พยายามรักเขาพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆอ่ะแต่ที่เรายังทนเจ็บยังทนเสียใจอยู่เนี่ยชาวราศีพิจิกท่านที่คุณยังทนอยู่ตอนนี้หรือร้องไห้นะครับทนเสียใจแม้กระทั่งถูกเขาทำร้ายเนี่ยเพราะไพ่ The Junior เห็นไหมครับมันเป็นภาพของการที่เราเคยผจญภัยมาด้วยกันน่ะเคยร่วมต่อสู้เคยเริ่มเขียนเรื่องราวต่างๆที่มันดีต่อกันมาตั้งมากมายนั่นแหละผมเลยทำนายว่าเหมือนกับสมุดบันทึกที่เราเขียนข้อความรักกันเราเคยนอนกอดกันเราเคยอยู่ด้วยกันเราเคยมีความสุขด้วยกันมาก่อนเราเคยผ่านสถานการณ์ต่างๆมาตั้งมากมายอ่ะคุณก็เลยเหมือนกับคนคนนึงที่ถามว่าทำไมถึงตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ทำเหมือนกับเจ็บทั้งหัวใจเนี่ยครับเห็นไหมครับเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนอ่ะเจ็บมาตั้งกี่หนแล้วทำไมเหมือนกับไปรักคนใจร้ายไปรักคนที่เขาทำร้ายเราอ่ะเพราะเหมือนกับคุณเหมือนกับคนที่ลงใจไปแล้วเทใจไปแล้วเนี่ยแหละแม้จะไม่ได้กำไรกลับคืนก็ตามฉันไพ่ Three of Swords ไปนี่ขอในแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกท่านเหมือนกับตอนนี้คุณมาไกลเกินกว่าจะย้อนไปได้มาไกลเกินกว่าจะถอนตัวได้อ่ะเหมือนเราลงใจให้เขาไปแล้วเราอยากจะบอกเขาแบบนี้แหละที่เราเหมือนกับยังอยู่ตรงนี้ยังทนเจ็บทนเสียใจเนี่ยก็เพราะรักคำเดียวเลยเพราะผ่านอะไรมาด้วยกันตั้งมากมายนั่นแหละผมเลยทำนายแบบนี้ว่าตอนนี้คุณอาจจะร้องไห้หรือคุณอาจจะเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์รักสามเศร้าการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าความไม่เข้าใจกันตั้งมากมายเลยนะแต่เห็นไหมครับว่าปากกาหมึกซึมเนี่ยมันยังวางอยู่บนที่นอนอ่ะผมเลยทำนายแบบนี้ว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะไม่เข้าใจความเจ็บปวดของคุณหรอกหรืออาจจะปล่อยให้คุณเจ็บเสียใจนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอ่านข้อความหรือเห็นข้อความอันนี้มาจากหัวใจคุณแล้วเนี่ยนะครับเขาจะรู้ตัวทันทีเลยว่าคนคนนี้คือคนที่ร่วมต่อสู้ร่วมผ่านอุปสรรคมาด้วยกันเนี่ยเขาจะบินกลับมาหาคุณเห็นไหมครับเขาจะบินผ่านพายุบินผ่านความเจ็บปวดเสียใจเนี่ยกลับมาหาคุณนั่นเองผมเลยทำนายแบบนี้เลยว่าในเดือนมกราคม ชาวราศีพิจิกท่านคุณอาจจะเหมือนกับคนมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่ชัดเจนหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคนที่เขาทำร้ายคุณเนี่ยพอเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคนที่เขาทำร้ายเนี่ยคือคนที่รักและยอมเจ็บปวดเสียใจให้กับเขาตั้งมากมายเลยนะและเหมือนกับคนที่เหมือนกับผ่านอุปสรรคมาด้วยกันแต่ไม่ใช่แค่นั้นแต่เป็นไพ่ขึ้นมาว่าสามดาบเห็นไหมครับเหมือนกับหัวใจเราเจ็บจนไม่เหลือที่ว่างอีกสักกี่แผลแล้วอะนะครับใครหลายคนคงอยากจะบอกเขาแบบนี้แล้วว่าเราเจ็บจนเหมือนกับหัวใจของเราเนี่ยไม่เหลือที่ว่างอีกสักกี่แผลแล้วไม่อยากจะกลับมาโดนแบบเดิมๆไม่อยากจะกลับมาเจอฉากเดิมๆหนังเรื่องเดิมๆหรือหนังสือเล่มเดิมๆที่อ่านทีไรเนี่ยมันตอนจบเนี่ยมันก็คือเราที่เจ็บปวดเสียใจทุกทีนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูความรักความรู้สึกของเขากันดีกว่านะครับว่าเขาเป็นยังไงคุณบ้างไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าอัศวินถือถ้วยหรือว่า Knight of Cups นะครับถึงบอกไปว่าคนคนนี้เขาอาจจะทำร้ายคุณก็จริงหรือเดินออกคุณจากคุณไปเนี่ยโดยไม่เห็นคุณค่าการทุ่มเทหัวใจของคุณเลยนะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเหมือนกับมองหาความสุขมองหาความรู้สึกดีๆเนี่ยที่รักหรือดีกับเขามากที่สุดเนี่ยเขาก็จะถือถ้วยเนี่ยเห็นไหมครับมันเต็มไปด้วยฟองสบู่มันเต็มไปด้วยหัวใจเนี่ยกลับมาหาคุณนั่นแหละแต่เห็นไหมเขากลับมาแบบเท้าเปล่าอ่ะผมทำนายว่าคนรักของชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยยังคงรู้สึกแหละครับว่ามันคือความรักมันคือสิ่งดีๆมันคือคนที่รักเขามากที่สุดหรือคุณค่าที่ให้เขามากที่สุดนั่นแหละแต่เขาจะกลับมาหาคุณก็ต่อเมื่อเจอฉลามแล้วเจอความลำบากเจอเหมือนกับจะเจ็บแล้วอะเจอปัญหาแล้วอย่างไรเงี้ยถึงกลับมารู้ว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหนฉะนั้นทั้งหมดทั้งไพ่2ใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะบอกเขาด้วยตัวเองนะครับถามเขาดูว่ารักแค่ไหนอะนะครับหรือบอกเขาเองก็ได้ว่าถ้าเกิดเขาอยากรู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนอะนับเม็ดทรายทั้งทะเลก็รู้เห็นไหมครับลองนับสายฝนที่มันตกลงมาลองนับน้ำตาแห่งความเจ็บปวดเสียใจดูสิมันคือน้ำตาที่ออกมาจากใจนั่นแหละสายฝนที่มันตกลงมาหรือน้ำทะเลนั่นแหละมันคือน้ำตาแห่งความเจ็บปวดถ้าเกิดเราจะสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปหรือสูญเสียเขาไปนั่นแหละฉันไพ่ใบนี้หมายความเหมือนกับคุณอยากจะบอกเขาว่านึกเสียว่าสงสารน่ะอย่าลงทัณฑ์กันด้วยการนอกใจอย่าลงทัณฑ์ด้วยการทำร้ายจิตใจหรือการเงียบการนิ่งเฉยการลาจากนั่นเอง ฉันไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลหมายความว่าเพราะโลกนี้มีเขาแค่คนเดียวที่คุณรักเขาและหัวใจอ่ะถึงยอมทนเจ็บถึงยอมลงใจขนาดนี้คุณก็อยากบอกให้เขารู้นะ แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands เนี่ยเราไม่รู้ต้องทำยังไงอ่ะเพราะเหมือนกับ7ไม้เท้าหมายความว่าการเผชิญหน้าการต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวการต่อสู้อยู่คนเดียวมาโดยตลอดฉัน7ไม้เท้าหมายความว่าคุณเหมือนกับคนที่รักเขานะแต่เหมือนกับตอนนี้เหมือนเราเหมือนกับทำอะไรอยู่ฝ่ายเดียวอยากจะไปต่อนะแต่เหมือนกับไปต่อยากฉัน7ไม้เท้าหมายความว่าคุณตอนนี้นะครับเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เวลารักใครเนี่ยก็รักหมดใจอ่ะพยายามต่อสู้ถึงที่สุดนั่นแหละนะครับแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือสิ่งที่เหมือนกับสักวันหนึ่งอ่ะมันจะผ่านปัญหาไปได้มันจะกลับมารักกันเหมือนเดิมมันจะเข้าใจกันจริงๆอ่ะเราจะเข้าถึงหัวใจเขานั่นแหละแต่เหมือนกับ7ไม้เท้าใบนี้หมายความว่าสุดท้ายเนี่ยเขากลับกลายมองว่าเป็นคุณเนี่ยเป็นปัญหาหรือทุกครั้งที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาอาจจะโทษคุณเขาอาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เดินจากเราไปแต่สุดท้ายเวลาเขาไปไม่รอดหรือมีปัญหากลับมาเนี่ยเขาก็จะรู้แหละว่าคนที่ต่อสู้เพื่อเขาหรือทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยหรือเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วเนี่ยก็คือชาวราศีพิจิกนะครับผมฉันไพ่7ไม้เท้าหรือ Seven of Wands ใบนี้ขอทำแบบนี้นะว่า ไม่ใช่คุณอยากจะอยู่ตรงนี้หรอกนะไม่ใช่คุณเหมือนกับไม่อยากจะไปหรอกนะแต่เหมือนกับที่ไปไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ายังรักก็เพราะความรักคำเดียวเลยแต่7ไม้เท้าหมายความว่าอยากจะบอกเขาว่าอย่าจากกันไปหยุดทำร้ายกันสักทีนึงนึกเสียว่าสงสารกันได้หรือเปล่า ฉันไพ่ใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับจะต่อสู้เพื่อคนที่คุณรักหรืออยากจะทำอะไรเพื่อเขาอีกนะครับมีอะไรที่อยากจะต่อสู้เพื่อเขาหรือทำอะไรเพื่อเขาเนี่ยทำเถอะเพราะตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อคนที่คุณรักแล้วอะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความรู้สึกที่คุณอาจจะเหมือนกับ ต่อสู้ในปีนี้ต่อสู้ในปี 2056 หรือการต่อสู้ถึงเดือน 4 เดือน 5 เดือน 7 นะครับหรือวันในปีเกิดของคนที่คุณรักนั่นแหละว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้วนะที่เราจะทนเพื่อเขาที่เราจะต่อสู้เพื่อเขาที่เราจะอยู่เคียงข้างเขาอะเพราะเหมือนกับเราไม่อยากจะกลับเหมือนกับมาสามดาบเห็นไหมครับหัวใจของเราอะมันเต็มไปด้วยดาบมันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเสียใจอะจนมันไม่เหลือที่ว่างอีกสักกี่แผลแล้วเลยจะบอกเขาแบบนี้ว่าเจ็บจนพอนะครับจนกว่าที่ใจจะทนไหวแล้วอะพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วกับการที่เราเจ็บปวดเสียใจกับการไม่มีค่าอะไรอะอยากให้เขารู้ว่าเรารักเขามากแค่ไหนแค่นั้นเองนั่นแหละอยากให้เขาเข้าใจอยากให้เขาสงสารเราบ้างนะครับเพราะไพ่ใบนี้หมายความว่าเหมือนกับเรารู้ตัวว่าที่เราทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่งเนี่ยเพราะเราเหมือนกับอยากจะอยู่เคียงข้างเขาเพราะโลกใบนี้มีแค่เขาเพียงคนเดียวนั่นแหละที่เราเหมือนกับรักเขาและไม่อยากเสียเขาไปก็เลยต่อสู้ขนาดนี้ยอมต่อสู้จนตัวเองเนี่ยนะครับเห็นไหมเจอลุมเจอรอบล้อมเจอต่อสู้กับหลายๆคนเลยนะคุณอาจจะมีปัญหากับเรื่องรักสามเศร้าที่เหมือนกับเราต้องไปต่อสู้กับคนอื่นๆอีกอะนะครับต่อสู้กับเขาไม่พอต้องไปต่อสู้กับมือที่3หรือการที่เหมือนกับทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยก็อยากจะเข้าถึงหัวใจเขานั่นแหละต่อสู้กับเขาไม่พอนะแต่ต้องเหมือนกับเข้าให้ถึงความรู้สึกเข้าถึงหัวใจเขาให้ได้อีกทำอะไรไปบางทีก็ผิดนะครับฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักของคุณเนี่ย The Fool เข้ามาครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีพิจิกท่านคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ต่อสู้เต็มที่แล้วแต่คนรักของคุณพอเห็นว่าคุณเนี่ยนะครับเริ่มหกล้มเริ่มเจ็บปวดเริ่มจะหลุดจะไปแล้วเพราะเจ็บจนทนไม่ไหวเนี่ยนะครับพอถึงเวลาที่คุณไปบ้างล่ะ ผมเลยทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกท่านนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในความรักที่มันเป็นแบบนี้แล้วเลิกลากันไปเกิน1ปีหรือเกิน7เดือนเนี่ยทำนายแบบนี้เลยพอถึงเวลาที่คุณหลุดพ้นหรือตอนนี้คุณอาจจะเป็นแบบนี้นะก็ได้นะ The Fool อะ The Fool หมายความว่าความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมอาจจะเป็นเหมือนกับนักเดินทางเห็นไหมครับผู้หญิงคนนึงกางแขนออกอะเริ่มสบายใจเริ่มขอไปบ้างแล้วเริ่มเจ็บจนทนไม่ไหวแล้วเริ่มอยากจะมีความสุขนะครับเริ่มจากอยากจะออกเดินทางในที่ของเราเริ่มอยากจะเป็นตัวเองบ้างแล้วอยากจะมีความสุขอยากจะหลุดพ้นบ้างแล้วอยากจะไปจากเขาบ้างแล้วอะแต่พอคุณจะไปเห็นไหมครับ เริ่มมีความสุขหมายความว่าพอชาวราศีพิจิกเริ่มกลับมามีความสุขกลับมายิ้มได้เริ่มจะไปต่อเริ่มจะหลุดพ้นกลับกลายเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือไพ่7เหรียญครับ ไปไม่พ้นน่ะก็เลยทำนายตรงๆว่าคุณไปจากเขาไม่พ้นเพราะคุณทิ้ง7เหรียญเอาไว้เห็นไหมครับคุณทิ้งเหรียญที่มีคุณค่าคุณทิ้งเงินทิ้งทองไม่ใช่อย่างเดียวนะคุณทิ้งเงินทิ้งทองด้วยแต่ไม่ใช่แค่นั้น ความอุดมสมบูรณ์ความรักการดูแลใส่ใจคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เคยส่งของไปให้เขากินเคยส่งของที่เขาชอบไปให้เขาใช้เคยให้เงินให้ทองเขาดูแลเขามาตลอดนะครับคอยชุบชีวิตเขามาตลอดนะครับจนลืมว่าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าเราบ้างหรือเปล่าแต่พอคุณเดินจากไปหรือกำลังจะหลุดพ้นนะเขากลับมาเห็นคุณค่าคุณ ผมเลยทำนายว่าชาวราศีพิจิกถ้าคุณเลิกลาคนรักไปไม่เกิน7เดือนเนี่ยจะมีการกลับมาพูดคุยติดต่อนะครับกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเสียดายคุณกลับมารักษาความรู้สึกของคุณตอนที่คุณเนี่ยเริ่มหลุดพ้นหรือกำลังจะไปแล้วแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักนะครับไปเกิน7เดือนหรือเกิน1ปีแล้วเนี่ยทำนายแบบนี้ว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ตอนนี้เราทำดีที่สุดแล้วอะกับความรักครั้งนี้ไพ่ใบนี้จะบอกคุณว่าเหมือนกับคุณพยายามรักษาเขาไว้แล้วนะเหมือนคุณพยายามดูแลเขาอย่างดีแล้วนะเหมือนคุณเป็นห่วงเขามากกว่าห่วงตัวเองด้วยซ้ำนะมันก็เลยบอกว่าตอนนี้คุณทำดีที่สุดแล้วกับความรักครั้งนี้แม้ว่าเขาจะเดินจากไปแม้ว่าเขาจะทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณเนี่ย แต่ไพ่ใบนี้หมายความว่าคุณทิ้งรักไว้ในหัวใจเขาแล้ว คุณทิ้งทุกอย่างไว้ในหัวใจของเขาแล้วนั่นเอง แล้วพอคุณเดินออกมาเนี่ยไพ่ The Fool กับ7เหรียญหมายความว่าชาวราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับ ใครโสดหรือเลิกลาคนรักมาเกิน7เดือนหรือ1ปีเนี่ยทำนายเลยว่าช่วงนี้นะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจนถึงกรกฎาคม คุณมีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ที่ใหม่ๆเข้ามา มีโอกาสเดินทาง มีโอกาสไปต่างประเทศ มีโอกาสเจอความสัมพันธ์ที่มีความสุข หรือการพบเจอความสัมพันธ์จากการเดินทาง ที่ค่อนข้างจะเหมือนกับมีคนเข้ามาดูแล มีคนเข้ามาดีๆเข้ามาประเมินทำให้เรารู้ว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับมีคนรักหรือสนใจเราต้องมากมายเลยอาจจะพบเจอรักจากการเดินทางหรือนักเดินทาง นักกวี ชาวต่างชาติหรือทางโซเชียลก็ได้นะ ซึ่งเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยครับ พบเจอคนที่เข้ามาเหมือนกับ ทำให้คุณไม่ต้องหนักอีกต่อไปแล้วอะไม่ต้องหนักใจอีกต่อไปแล้วฉันเด็กถือถ้วยขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีพิจิกถ้าคุณโสดหรือเลิกราคนรักไปเกิน1ปีหรือ7เดือนเนี่ยเกิน7เดือนหรือ1ปีนะคุณมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเป็นผู้ชายอบอุ่นเป็นผู้ชายใจดีเป็นผู้ชายที่เข้ามาเหมือนกับอุปถัมภ์ดูแลคุณ support คุณบ้างแล้วไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวแล้วอะแต่คนรักที่เลิกรากันไปไม่เกิน7เดือนล่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับพอคุณจะแบบเป็นแบบนั้นน่ะจะไปแล้วจะหลุดพ้นแล้วหรือการที่เหมือนกับยอมปล่อยแล้วหรือจะไปบ้างแล้วอะหรือทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเห็นไหมครับกลับกลายเป็นว่าเขากลับมารักษาคุณเขาไม่ยอมเสียคุณไปหรอก ผมเลยนะว่าคนรักของชาวราศีพิจิกที่เลิกรากันไปไม่เกิน7เดือนนะหรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ว่า on on off off ไม่ชัดเจนนะครับหรือรักสามเศร้าหรือมีปัญหากันตอนนี้ทะเลาะกันนะทำนายแบบนี้นะว่ายังไม่เลิกกันหรอกเดี๋ยวก็กลับมารักษาเดี๋ยวก็กลับมาเสียดายเดี๋ยวก็กลับมาคุยกับคุณเพราะเขารู้ครับว่าคุณเนี่ยทำดีกับเขามากแค่ไหนเขารู้ว่าเขาเสียคุณไปไม่ได้อะถ้าเสียเขาคุณไปเนี่ยชีวิตเขาก็ลำบากชีวิตเขาก็เจ็บนะชีวิตเขาเนี่ยก็ลำบากเห็นไหมครับตกทุกข์ได้ยากต้องขี่ไม้กวาดตามหารักแท้ตามหาคุณนั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าคนรักที่เลิกลาไปจะกลับมาตามหารักแท้จะกลับมาตามหาคนดีของเขาคนที่รักเขามากที่สุดหรือคนที่ดีกับเขามากที่สุดก็คือชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับขอทำนายให้แบบนี้เลยนะค่อนข้างจะชัดเจนมากๆเลยแต่เป็นการกลับมาที่แบบ จะรักก็ไม่รักอ่ะจะทิ้งก็ไม่ทิ้งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยใครหลายคนอาจจะรู้จักคนรักที่เหมือนกับบางทีเวลาเขารักเราเนี่ยเขาก็รักเรามากนะแต่เวลามีปัญหากันเนี่ยก็ทำเหมือนคนที่ไม่เคยรักกันเลยใช่ไหมอ่ะที่ผ่านมาอะไรเงี้ยถึงทำเป็นเหมือนกับไม่มีเยื่อใยอ่ะนะครับทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยเห็นความหมายกันเลยแต่เวลารักเรานะเนี่ยคุยกับเราดีทำกับดีกับเราทุกอย่างมาหามาเจอนะครับคิดถึงเรามาคุยกับเรารักษาความรู้สึกกันไว้มากๆเลยมันเหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายผมก็เลยทำนายแบบนี้ว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนี้จงทำให้ดีที่สุดจงทำเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณมีเถอะทำแล้วดีทำแล้วเสียใจดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแล้วสูญเสียกันไปเยอะนะครับ เพราะที่เขากลับมาเพราะความดีความรักที่คุณทิ้งไว้ในหัวใจของเขานั่นแหละมาดูไพ่ของชาวราศีพิจิก ในเดือนมกราคมกันดีกว่านะครับแล้วก็การแนะนำนะครับจากไพ่3ใบนี้นะครับ ไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาว่าพระราชาถือถ้วยนะครับหรือว่า King of Cup จะเห็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งและถูกเชือกพันอยู่ที่ขาเห็นไหมครับแล้วเขาไปไหนไม่ได้เลยจากคุณน่ะ ผมเลยทำนายว่าคนที่เลิกรากันไปนะครับผมขอตอบไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตามนะขอตอบแบบนี้ก่อนในเดือนมกราคมนะครับจนถึงเดือนกรกฎาคมเนี่ย เขาไม่ยอมไปไหนจากคุณสักทีนึงอะไม่กลับมาด้วยทางตรงก็กลับมาทางอ้อมเขาเรียกว่าจะไปดูในเฟซคุณไปดูในอินสตาแกรมไปดูในทางโซเชียลหรือแอบดูชีวิตคุณจากทางแบบขับรถผ่านหน้าบ้านถามไถ่จากคนในครอบครัวคนรอบตัวอะไรเงี้ยฉันไพ่ King of Cup ขอทำนายแบบนี้ว่าคนที่เขามีปัญหาคุณหรือเลิกราคุณหรือทิ้งคุณไปเนี่ยยังมีการห่วงใยยังมีการที่เหมือนกับมองคุณอยู่อะแอบมองแอบส่งคิดถึงคุณด้วยนะแล้วเหมือนกับหนึ่งถ้วยเห็นไหมครับยังมีความรักยังมีความรู้สึกดีๆหลงเหลืออยู่ฉันนั่นเห็นไหมครับนางเงือกอ่ะเขารู้คุณคือรักแท้เขารู้ว่าครับว่าคุณรักและห่วงใยเขาและดีกับเขามากแค่ไหนเขาเลยไปจากคุณไม่ได้ครับไม่ว่าจะเลิกราไปนานแค่ไหนขอทำนายแบบนี้ว่าคนรักเลิกรากับคุณไปเนี่ยมักจะเลิกไปไม่ขาดแต่ คนรักที่เลิกรากันไปเกิน1ปีหรือ7เดือนล่ะชาวราศีพิจิกผมขอทำนายแบบนี้คุณโสดอยู่เลิกราคนรักไปนานแล้วนะทำนายแบบนี้นะว่าอย่างที่บอกไปมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาดูแลเรามีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามานั่งอยู่ในชีวิตเราอะแล้วเหมือนกับคนคนนี้จะไม่ไปไหนจากคุณเลยนะหมายความว่าคนที่พร้อมจะหยุดอยู่กับคุณคนที่พร้อมจะสร้างครอบครัวชาวราศีพิจิกหลายๆท่านมีเกณฑ์พบเจอความรักที่ยิ่งใหญ่ผู้ใหญ่ความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นความอบอุ่นมากขึ้นและคนคนนี้เขาจะหยุดชีวิตไว้กับคุณเช่นการสร้างครอบครัวถึงขั้นแต่งงานนะครับตั้งแต่มกราคมจนถึงกรกฎาคม ปีนี้เลยหรือว่าตั้งแต่มกราคมคุณอาจจะเจอคนเข้ามาแล้วก็ได้นะครับชาวราศีพิจิกท่านเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะไพ่ใบนี้มาบอกคุณแค่นั้นเองว่า7ถ้วยครับหรือ Seven of Cup มาบอกชาวราศีพิจิกท่านในเดือนมกราคมว่าเหมือนคุณมีทุกอย่างที่มันเพียบพร้อมอะหัวใจคุณมันยิ่งใหญ่ทำไมเราถึงเป็นคนที่แบบเจอความรักเข้ามาเพราะ7ถ้วยหมายความว่าสิ่งดีๆความปัญหาต่างๆเนี่ยคุณเหมือนคุณได้เรียนรู้มันนะครับคุณได้เรียนรู้มันคุณเป็นผู้วิเศษคุณเป็นเหมือนกับไม่มีใครพิเศษเท่าคุณน่ะฉันไพ่ใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านว่าเหมือนกับคุณเป็นทุกอย่างให้คนที่คุณรักเสมอคุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วใครหลายคนเหมือนกับผู้วิเศษเลยนะเป็นคนพิเศษสำหรับเขาอะเขาก็เลยเหมือนกับ ทำให้คุณเนี่ยเจอความรักที่ดีๆเข้ามาเจอความรักที่พิเศษเข้ามาเช่นกันส่วนคนที่เลิกลาไปเนี่ยก็จะกลับมาเข้าใจกลับมาดีกับคุณกลับมารักคุณเหมือนเดิมกลับมาขอโอกาสคุณเพราะคุณเนี่ยไม่เหมือนใครเพราะคุณเนี่ยโคตรพิเศษเลยนะครับแค่นั้นเองอะเหมือนกับคุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วเขาเลยกลับมาหาคุณนั่นแหละไม่มีใครรักเขาหรือดีกับเขาหรือว่าพิเศษกับเขาเนี่ยเท่ากับคุณนั่นแหละนะครับแต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาคือ Six of Swords นะครับหรือไพ่6ดาบ สำหรับคนที่เลิกรากันไปเกิน7เดือนหรือ1ปีเนี่ยขอทำนายแบบนี้ว่าเป็นการกลับมาที่ทรมานนะเป็นการกลับมาที่อาจจะเป็นการกลับมาแล้วเดี๋ยวก็ไปอีกหรือเป็นการกลับมาก็เหมือนกับ on on off off อีกอะแต่เห็นไหมครับว่า3ดาบ6ดาบเห็นไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเรารู้แล้วเขาจะทำร้ายเราอะเรารู้ว่าเขาจะอาจจะทำร้ายเราอีกหรือว่าเจ็บปวดอีกได้แต่3ดาบหมายความว่าอะไรครับอย่างที่บอกส่งคลิปนี้ไปบอกเขาหรือบอกเขาเองก็ได้ว่านึกเสียว่าสงสารนะจะทำร้ายกันแค่ไหนก็ได้นะจะมองว่าเราไม่ดีพอก็ได้นะแต่อย่าลงทัณฑ์ด้วยการลาจากนึกเสียว่าสงสารเพราะโลกใบนี้ เรามีแค่เขาเพียงคนเดียวอะเราจึงเสียใครสักคนหนึ่งไปไม่ได้ แค่อยากให้เขารู้แค่นั้นเอง เขาจะได้ไม่ไปจากคุณอีก เขาจะได้รู้ว่าไม่ทำร้ายคุณหนักแบบนี้อีก ถึงทำร้ายกันก็อาจจะเหมือนกับบอกแก้ไขต่อสู้เพื่อกันและกันก่อนที่จะไปเลือกคนอื่นหรือนอกใจหรือทิ้งกันไปแบบนี้ง่ายๆอะนะครับฉันไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่า Eight of Swords หรือไพ่หนึ่งดาบครับทำนายความรักของชาวราศีพิจิกท่านเลยว่า Eight of Swords เข้ามา ใครที่เลิกราไปเกิน 1 ปีหรือ 7 เดือนไม่เป็นไรนะ มันคือการหลุดพ้นจากความเจ็บปวด ไพ่ใบนี้บอกแบบนั้น มันคือการตัดปัญหา มันคือการหลุดพ้นและมีความสุขมากกว่าเดิมในปีนี้ครับ มันคือการที่เหมือนกับคุณมีอิสระแล้วนะ คุณหลุดพ้นจากคำสาปแล้วนะ คุณหลุดพ้นจากความเสียใจเจ็บปวดแล้วนะฉะนั้นถ้าเกิดใครร้องไห้หรือเสียใจเพราะคนรักอยู่เนี่ย ถ้ามันเกิน 7 เดือนหรือ 1 ปีแล้วเนี่ย คุณจะค่อยๆมีความสุข คุณจะพบกับความสุขอิสระ เพราะคุณต่อสู้กับมันมามากพอแล้ว เพราะคุณเจ็บปวดมามากพอแล้วอะ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่าอะไรครับ จากนี้ไปความรักที่มีปัญหากัน ใครที่เลิกรากันไปหรือทะเลาะกัน หรือมีการนอกใจ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย ภายในปีนี้จะมีการกลับมาทำดีขึ้น จะมีการกลับมาเข้าใจมากขึ้น จะมีโอกาสได้พบเจอกัน ทำดีกับกันมากขึ้น ได้กินข้าว ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากขึ้น และเขากลับมาด้วยหัวใจ เขากลับมาด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับ เขารู้แล้วว่าเขาไม่อยากจะทำร้ายคุณนะ เขาจะไม่ทำร้ายคุณอีกต่อไปแล้วนะครับ นั่นเอง นะครับ ก็ทำนายความรักของชาวราศีพิจิกนะครับ ด้วยไพ่ออราเคิลอีกใบหนึ่งแล้วกัน เป็นการแนะนำชาวราศีพิจิกท่านในเดือนมกราคมว่า Emerald City มันคือความสัมพันธ์ที่เหมือนกับคุณเป็นบ้านหลังหนึ่งของเขาเลยนะ คุณเปรียบเสมือนกับครอบครัวเขาเลยอะที่เป็นครอบครัวที่เหมือนกับ Emerald เลยนะ มันคือครอบครัวที่สวยงาม มันคือบ้านที่มีคุณค่า มันคือปราสาท มันคือทุกอย่างที่มีให้กับเขาแล้วอะเขาไม่ต้องไปไหนไกลเลย เพราะคุณอยู่ตรงนี้ เพราะหัวใจเขาอยู่กับคุณนั่นแหละ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่เขามีให้กับคุณตอนนี้หรือความรักที่คุณมีให้เขาเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นยิ่งใหญ่ เหมือนครอบครัวเดียวกัน เหมือนบ้านหลังเดียวกันนะครับ มันเป็นทุกอย่างให้แก่กันแล้วอะมันถึงเลิกกันไปไม่ได้ เพราะมันคือความรักที่มันสวยงาม และมีคุณค่าอย่างมากที่มีให้แก่กันนั่นเองนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ